คุณหมอยงภู่วรวรรณค่ะ ที่เห็นว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีตัวเลขคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณหมอยงภู่วรวรรณซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็เลยมีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะคะ บอกว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของโควิด -19 เอาเป็นว่าบ้านใกล้ๆเราอย่างเมียนมาเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในเวลาประมาณ 6 วัน มีอัตราการเพิ่มขึ้นวันละกว่า 600 คนค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาร่วม 7,000 คนแล้ว เพราะฉะนั้นการควบคุมก็เลยยิ่งยากมากขึ้น การระบาดของโรคเนี่ยเริ่มจากการระบาดหนักที่อินเดียเข้าสู่บังคลาเทศ แล้วก็เข้าสู่ทางตะวันตกของเมียนมาในรัฐยะไข่ การเริ่มระบาดเริ่มต้นมาจากตัวเมืองก่อน จากนั้นขยายไปสู่ชนบทในย่างกุ้งขณะนี้มีการระบาดหนักมากแล้วก็เริ่มกระจายไปยังเมืองต่างๆแล้ว ถ้าเกิดอัตราการเพิ่มขึ้นยังคงอยู่ในอัตราแบบนี้นะคะ เราก็คงจะเห็นตัวเลขเกิน 10,000 คนในสัปดาห์หน้า จากบทเรียนอินเดียสู่บังคลาเทศเข้าเมียนมา มันเหมือนกับโดมิโนอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมัวตั้งรับอยู่ไม่ได้แล้ว เราจำเป็นต้องเปิดเกมรุกไปค้ำยันเอาไว้ให้ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันภายในเวลา 1-2 เดือนนี้มาตรการทุกอย่างต้องเข้มข้นมากยิ่งขึ้น สถานการณ์การแพร่ระบาดในเมียนมาเนี่ยน่าเป็นห่วง สำนักข่าวรอยเตอร์เขารายงานมาจากนครย่างกุ้งเลยนะคะ ว่านับตั้งแต่เดือนสิงหาคม รัฐบาลเมียนมาได้ใช้มาตรการสกัดกั้นไวรัสอย่างเข้มงวดสูงสุด มีผู้ต้องสงสัยติดเชื้อถูกนำไปกักบริเวณดูอาการกว่า 45,000 คน จนใกล้ถึงขีดจำกัดของเจ้าหน้าที่การแพทย์ที่จะรับมือไหวแล้ว นอกจากนี้จากการสอบถามผู้ที่ถูกกักตัวหลายราย ก็พบว่าเจ้าหน้าที่เมียนมากักบริเวณผู้ที่ได้รับการตรวจแล้ว กับผู้ที่ยังไม่ได้รับการตรวจให้อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะ แบบนี้เนี่ยมันจะสกัดกั้นได้จริง 100% ได้อย่างไรล่ะคะ